กลับมาใน Toilet Tower Defense อีกครั้ง หลังจากที่เรารีวิว unit แก่งๆมาแล้วต้องมารีวิว unit ที่มัน ก่ำมั่ง เฮ้ยพวก mythic ที่เหลือเนี่ยต้องมารีวิวมั่ง กำๆเพื่อที่จะให้เกียรติเขายังไงล่ะ แป๊บนึงนะขอขายตัวพวกนี้ทิ้งก่อนเอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย อ่า cameraman ก็ ขายไปสองตัว โอเค ซึ่ง unit ที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือเจ้า เอออยู่ไหนเนี่ย Upgraded titan cameraman นั่นเอง ซึ่ง ที่เรารีวิวไปเมื่อตอนนั้นก็คือเจ้าแอสตูใช่ไหมมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า ต่างกันแค่ร่างวิวัฒนาการเฉยๆ อ่ะมา status กันก่อน อัปเกรด titan cameraman เป็นระดับ mythic ที่มีความสามารถพิเศษในการตี เอ โอ อี damage เริ่มต้นสามร้อย ไปเก้าพันแปดนี่คือ damage นะ เก้าพันแปดเลยเกือบหมื่นเลยโอ้โห ดูคิวปิดดิ damage แค่เก้าพันเองนะเนี่ยแต่ว่าเนี่ยมันเก้าพันแปด what วงยี่สิบไปหกสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้าไปศูนย์จุดสอง ดี พี พันสองไป หนึ่งหมื่นสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรีวิวกันเลย โหมด Nightmare ที่เรารักเหมือนเดิมรักเธอไม่ปล่อยเลยนะไม่ใช่ละเอ้ยเล่นอะไรวะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> โหมด Nightmare คือแต่ก่อนอะมันยากก็จริงสำหรับเรานะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันง่ายเกิน อันดับแรกวางคิวปิดไป วางน้องคิวปิดไป เฮ้ยคิวปิดวันนั้นเข็ดป้าที่เราเอาโคชิตันไปแทนที่เธออะ เข็ดปะ ไม่เป็นไรคิว คิวปิดนะคะเราขอโทษ ขอโทษขอทำไม เราแค่เล่นมุกเฉยๆ วางตัวฟาร์มกันไปด้วยอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่อัปเกรด titan cameraman มาเลยทีเดียว อัปเกรด titan cameraman ใช้เงินในการเรียกมาใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งเราจะวางเขาไว้ตรงนี้จะได้รับ buff ไปด้วย อ่านี่คือ character ของเขาทำไมมันดูก่ำจังเลย ไม่ดิทำไมมันดูเพียวจังเลยอ่ะ แต่ว่าเราจะไปบูลลี่เขาไม่ได้เพราะว่าเขาโกงนะ damage เก้าพันแปดเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเขาจะมี damage อยู่ที่สามร้อยวงยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองวิอ่ะ ชั้นต่อขั้นต่อไปใช้เงินหนึ่งพัน อ่ะกดอัปเกรดมาปุ๊บ เขาจะมี damage ที่ห้าร้อยวงสามสิบคู cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหกวิอันนี้ได้ buff จากคอกแมนด้วยอ่ะขั้นต่อไปใช้เงินสองพันห้าร้อยจะกดอัปเกรดในผิดตัวจะกดอัปเกรดไปปุ๊บเขาจะมี damage อยู่ที่แปดร้อยวงสี่สิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหกวิ นี่เขาจะมีกล้องตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะ อ่ะกดอัปเกรดมาปุ๊บใช้ขั้นต่อไป สามพัน เขาจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วง ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก วิ ซึ่งวงอาจจะสับสนนิดนึงนะ แต่ก่อนก็ว่าโหดแล้ว นี่ยังโหดขึ้นกว่าเดิมอีก โอ้โห เอาเฮ้ย หลับ หลับอีก แย่แล้วไง ปิด auto skip wave ก่อน อ่ะ ขั้นต่อไปใช้เงิน หกพัน เขาจะมี damage อยู่ที่ สองพันแปดร้อย วง ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก วิ เอ้ย ตันเก่งอะไรนักหนา อ่ะ ขั้นต่อไปใช้เงิน แปดพัน เขาจะมี damage อยู่ที่ สามพันแปดร้อย วง สี่สิบห้า นี้โดนลดมา ห้า cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก วิ ซึ่ง cooldown เท่าเดิม ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับ buff จากโคแมนก็ตาม อ่ะ เขาอ่ะ กดอัปเกรด ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่น เขาจะมี damage ที่ห้าพันหกร้อย วง ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก วิ นี่ต้องปิดเสียงด่วนเลยนะเนี่ย ดูเสียงดิ โหอย่างดัง อ่ะ ขั้นต่อไปใช้ เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะ เป็น level max แล้วเขาจะมีค้อนเพิ่มขึ้นมาแต่เสียงมันดัง อ่ะ จะมี damage อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย วง หกสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก วิ เสียงมันดังเหลือเกิน ไททันบ้าอะไรเนี่ย ใครออกแบบมันมา เสียงโคตรดังเลย ลองให้เขาตะลุยคนเดียว แบบไม่พึ่งพาใคร ลองตัวดีกว่า เชียร์ต้องปิดเสียงด่วน ดู ถ้าในซีรีส์หลักอ่ะ เขาไม่ติดปืนมา คุณดาฟักบูมก็ให้เขาติดปืนมาเพื่อ เสียงมันดัง คุณธนติก มันน่าจะโทษคุณธนติกมากกว่า เข้าใจผิดว่านี่มันเป็นปืน minigun แต่ว่าอันนั้นมันจริงๆแล้วมันคือปืนไอ้นี่ โอ้โหกาสตันได้กี่หินวะเนี่ย หลับเก่งเหลือเกิน กำจริง ยู ดี ซี แต่ก่อนคือเขาโหดมากๆ อัปเกรด titan cameraman เนี่ย ไม่เป็นไร <laughs> แกผ่านไม่ได้หรอก พวก toilet ทั้งหลาย เตรียมร้องไห้บีบน้ำตา นี่ไง ตรงเนี้ย หัดแหกตาดูซะบ้าง <laughs> ไซดิสคอกแมนอยู่ข้างหน้า โอ้โห ดู stun ไหมเนี่ย หลุดมาเยอะมากแต่ว่า เขาจะไม่หลุดก็ต่อเมื่อมีป้อมปราการปืน ปัญหาหลักๆคือ หลับเก่งนี่แหละ แม้ว่าเขาจะมีความสามารถพิเศษในการป้องกันสตันก็จริง แต่ไม่รู้ว่ากันได้กี่ฮิตไม่ใช่อัปเกรดลาเลเซอร์นะเนี่ย โอ้โห ดูมันได้ไหมเนี่ย โอเค มันต้องพึ่งพาคอกแม่นหน่อยล่ะ แล้วก็คิวปิด แนะนำให้ปิดเสียงนะหนวกหูมาก ยู ดี ซี เนี่ย ดังกว่านุกตันตะโกนอีกโอ้โห เดี๋ยว ขออยู่ไกลๆพี่แกได้ไหมเนี่ย เสียงมันดังอ่ะ ไปลดเสียงแล้วมั้งนะเสียงดังเกิน
มึงว่าใคร
พี่ก็สองตัวจะผ่านได้ไหมเนี่ยแต่ว่ามีคอกแมนกับ คิวปิดคอยมาช่วย ขออนุญาตปิดเสียงแป๊บคือเสียงมันดัง แม้ว่าเราลดเสียงทั้งในมือถือแล้วก็ในเกมแล้วก็ตามแต่เสียงมันดังเกินอาจจะไม่ได้ทำให้ ได้ยินเราบรรยายก็ได้อะ ว่างตัวดีไหม แนะนำนะมี unit ตัวเนี้ยปิดเสียงไว้เลย มันจะเล่นด้วยอ่ะปิดเสียงไว้ซะ ซออีกตัวหนึ่ง อัปเกรดมาก่อน ไหวใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าได้กลิ่น หลุดออกมา โอเคเฮ้ย อืม ก็อย่าทำไมมันจิ้มไม่ได้ หลับนี่เอง ไหวใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าอัปเกรดทั้ง cameraman มันระเบิดพลังประเมินพลังมันต่ำไปหรือเปล่า พี่แกเก่งเหมาะอย่างที่คิดอีก เก่งกว่าที่คิดอีก ข้อดีคือ hitbox เล็กเนี่ย แต่ข้อเสียคือไอ้เรื่องป้องกัน stun เนี่ย ปัญหาใหญ่คือกันได้น้อยมาก ทำไมพี่ไม่กาง barrier แบบอัปเกรดร้านเลเซอร์เนี่ยพี่ก็มี ถ้าใครดูใน Skibidi Toilet ของคุณดาฟักบูมเนี่ยจะรู้ว่า
อ่านหนังสือเปล่า
ไอ อัพ ก็จะรู้ดีว่าอัปเกรด titan cameraman อะ ป้องกัน stun ได้ไม่ใช่ดิ กาง barrier ออกมาได้สังเกตได้จากตอนที่หกสิบสี่ได้เลย
มาไวป่ะล่ะ
คือพี่แกเนี่ยกันบามี barrier ผิดตัว วงเขากว้างแล้วก็ครอบคลุม เขาครอบคลุมได้ แต่รู้สึกว่าค้อนของพี่แกเนี่ยโหดมากๆ
มียาอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าได้กลิ่นของความหลุดออกมา ทำไม
ยาอะไรอ๋อยาอักเสบมันยังอยู่
เวฟสุดท้ายพอดีด้วย
อืม
อือหือ หลุดออกมาเพียบเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละปัญหาใหญ่กีทอยเล็ตอ่าโดนสตันจากคอกแมนไป Toxic Mutant นี่ก็ปัญหาเหมือนกันเพราะว่า พี่แกก็พ่นกดได้ โอ้โห แต่ว่าเราประเมินพลังเขาต่ำไป รู้สึกว่า รอด รอดไม่รอดก็ผีแล้วสิตอนนี้รอด ผ่านได้สบาย easy ผ่านได้สบาย
อ่ะคุณแก้แพ้ค่ะ แก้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 แพ้เสมอ
ไหวใช่ไหมเพื่อน
เสมอ
ปูวิทอีกโอ้โห แล้วก็อีกตัวตอนที่หกสิบสี่ บอสอีก ทำให้รู้สึกว่าได้กลิ่นว่าจะหลุดแต่ว่าสุดท้ายไม่หลุดเพราะว่า ตอนแรกเราประเมินพลังก็ต่ำไปแล้วนี่คืออะไรอีกหนึ่งตัว เดินชักช้าดิ เดินชักช้าซะเหลือเกิน แม้ว่าวงเอา โอ้ ง่ายได้จ้ะถ้าใครอยากจะเล่น unit ตัวเนี้ยปิดเสียงไปซะ ไม่งั้นหูคุณแตกแน่นอน อันนี้เราเตือนไว้แล้วนะ